จะลมไปถึงไหน เดี๋ยวอันนี้เก็บกองไว้ก่อนด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยว นี่อีก จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทักทายจ้า อุ้ยพี่น้องเอ๋ย ดอกสวยมาก เห็ดสวยพี่น้องเอ๋ย มือก็แข็ง หนาวก็หนาว อยากได้ก็ตังก็อยากได้ เห็ดก็เหลือแต่ดอก ขาไปบ้านเก่าแล้วจ้ะ อันนี้มันเป็นราด้วยจ้ะเด้อ เอาไม่ได้ เอาไม่ได้เราก็จะฝังทิ้งไว้อีกเหมือนเดิม สวยๆฟินๆเลยค่ะ เห็ดเป็นดงเป็นดอนเลยจ้ะ เก็บด้วยกันค่ะ อันนี้กินไม่ได้แล้วจ้ะ ฝังไว้เหมือนเดิม เห็ดปลายฤดูกาลเด้อจ้ะเด้อ เห็ดปลายฤดูกาล นี่แหละที่เราไม่ถอนขึ้นมา ถอนขึ้นมามันกินไม่ได้แล้วจ้ะ เนี่ยรากมันเน่า ขามันเน่า ขามันเปื่อย เพราะว่ามันเป็นเห็ดปลายฤดูกาลเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตเด็ดเอาจ้ะ งานจะได้ไม่เข้าสองเด้งสามเด้งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ ดอกนี้ก็สวยจ้ะ อันนี้สวยอยู่ เดี๋ยวขอกองไว้ก่อนเด้อ ค่อยตัดขาจ้ะ งานเข้ายายสนอีกแล้ว สองเด้งสามเด้ง ทำไมถึงว่าอย่างกันนั้น เพราะว่าเห็ดช่วงปลายฤดูกาลแล้วค่ะ โอ้ย พี่น้องคนไหนอยากเห็นสภาพในตอนนี้นะคะเด้อ เข้าไปชมในคลิปไลฟ์สดจ้ะ อุ้ย จะได้เห็นสภาพในตอนนี้ว่า กว่าเราจะได้คลิปมาแต่ละคลิปแต่ละวิดีโอเราลงทุนขนาดไหนค่ะ สวัสดีทักทายทางไลฟ์สดด้วยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็งัดออกจากกิ่งไม้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้มันอยู่ใต้กิ่งไม้ เราก็จะเอาประมาณนี้จ้ะ อันนี้ตอนนี้ทั้งหมอบทั้งคลานเด้อพี่น้องเด้อ ทำไมถึงลงทุนทั้งหมอบทั้งคลาน ถ้าเราไม่ทั้งหมอบทั้งคลานเราก็ไม่เห็นขาเห็ดค่ะ ไม่เห็นขาเห็ดแล้วทีนี้ บางทีพี่น้องลูกหลานก็ขอมา กว่าเราจะได้ภาพสวยๆงามๆมาสู่พี่น้อง สุดเอื้อมจ้ะ สุดเอื้อม ขออนุญาตขยุมนะจ๊ะเด้อ กองไว้ก่อน อันไหนขึ้นราก็ค่อยมาคัด จะประมาณนี้ค่ะ ดอนเมื่อกี้เราเดินผ่านมาเด้อ อยากรู้อยากเห็น ไปป่าลึกกะ ว่ามันยังเหลือไหม ถามว่ามันพอเล็มได้ไหม มันก็พอเล็มอยู่จ้ะ ลงจากไลฟ์สดแล้วจ้ะ แล้วก็มาเก็บต่อกัน เมื่อกี้ถ่ายทำ อันนี้เห็นที่กองอยู่นี่ ไลฟ์สดเมื่อกี้ด้วยค่ะเด้อ ทำตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมก็ฝากเข้าไปชมด้วยค่ะ เห็ดเยอะแยะไปหมด ตรงนี้ก็ดอนนึงจ้ะ เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวถอนใส่ตะกร้าแล้วก็ เดี๋ยวไปเทกองไว้ตัดขาทีเดียว หนาวแล้วค่ะ อยู่ไม่ไหวแล้วจ้ะ อุ้ย แบตเตอรี่เอ้ย จะหมดเร็วแท้ ดูงามๆเลยจ้ะ อันนี้ขยุมเอาเด้อ ดูพี่น้องเอ๋ย ลม ใบไม้ปลิวละว่อนเลย ดู มันหนาวมากจ้ะ มือก็แข็งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย งานเข้า อันนี้ก็จัดตามคำขอเด้อ ที่บอกว่า ยาย ยาย ทำไมไม่ถอนเอา ถอนเสร็จแล้วก็มานั่งตัดขานี่แหละค่ะ มันจะช้ามากสำหรับในการที่ว่าเราถอนเอาเด้อ เนี่ย ถามว่ายายทำไมไม่เอาไปตัดที่บ้าน เอาโยนใส่ตะกร้าเลยไม่ได้หรอกจ้ะ โยนใส่ตะกร้าเลย เดี๋ยวไอ้พวกดินมันไอ้พวกเนี้ย มันไปร่วงใส่ไอ้ดอกเห็ดในช่วงตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะได้เอาไปเททิ้งจ้ะ มันปัดไม่ไหว ถ้าเราทำแบบนั้นเราจะต้อง ดินจากตรงนี้มันร่วงใส่ตรงนี้ เราก็ต้องเอาแปรงมานั่งปัดทีละดอกอีก มันไม่ไหวจ้ะ ก็ถึงคลิปนี้เราถ่ายทำวิดีโอสดๆ ให้พี่น้องได้ชมว่า เราทำกันแบบไหน สะดวกที่สุดก็คือ เด็ดเอาถอนเอาจ้ะ เอ้ย เด็ดเอา หลักการในการเก็บเห็ดให้ถูกวิธีก็คือเด็ดเอา เด็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งไม่สูญพันธุ์ด้วย ถ้าภาษายายสนพูด ก็จะบอกว่ามันจะแบบไม่ดับแนวนะพี่น้อง ไม่เชื่อยายสนก็ไปถอนดูเด้อ ไม่เชื่อเด้อ โอ้ย เมื่อปีที่แล้วป่านี้ มาเก็บได้ดอนเดียวเนี่ย ห้าถังหกถัง ปีหลังมาได้สองกะคุก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มันจะหายไปเรื่อยๆ จ้ะ กว่ามันจะกลับมาหาเราให้เราเก็บอีกที 4 ปีเด้อ อันนี้ก็มาแชร์ให้พี่น้องได้ดูได้ชม สำหรับพี่น้องที่ว่าขอมาบอกยาย ทำไมไม่ถอน ถอนแล้วก็มานั่งตัดขา มันควรที่เราเก็บชั่วโมงหนึ่งเราจะได้เห็ดสักสามสี่ถัง ก็ปาไปว่าชั่วโมงหนึ่งเราได้เห็ดถังสองถังแค่นั้นเองจ้ะ มันจะช้ามากสำหรับเราเก็บไปขาย อีกอย่างหนึ่งมันก็หนาวด้วย อากาศมันมืด แล้วเราก็ต้องรีบร้อนกลับบ้าน ก็เลยคลิปนี้เป็นพิเศษนิดนึงเด้อจ้ะเด้อ มาทำให้พี่น้องได้ดูได้ชม ถามว่าบางทีเราก็อยากได้นั่นอยู่จ้ะ แต่ว่าได้ยินเสียงลมไหมคะ เรามัวมานั่งแบบนี้ไม่ไหวหรอกค่ะ เกิด กลัวต้นไม้อันตรายมาล้มใส่ด้วยเด้อ เนี่ย ถ้าถอนมามันจะ อันนี้ส่วนนี้กินได้ไหม มันกินไม่ได้ค่ะ ถ้าพี่น้องดูผ่านกล้องอาจจะไม่เห็นนะจ๊ะเด้อ แต่ยายสนอยู่ตรงนี้มันช้ำจ้ะ อันนี้มันกินไม่ได้แล้วจ้ะ ถ้าไปกินก็ขี้ไหลเลยค่ะ แบบเนี้ย ตัดทิ้งลึกหน่อยเด้อ ไม่ต้องเสียดายค่ะ มันเปื่อยกินไม่ได้แบบนี้ มันกินไม่ได้แล้วจ้ะ โอ้ย พี่น้องพูดไม่ออกเลย หนาวหลาย เสียงก็สูดแต่ขี้มูก เฮ้ย อีหยังคัก จะทรมานไปอีกนานไหมยาย แกทำไมไม่อยู่บ้าน <laughs> อยากได้กระตังพี่น้อง เต็มไปหมด เน่าเปื่อยเต็ม เอาบ่ได้จ้ะ เห็ดปลายฤดูละ มองกล้องก็หลุดเฟรม ที่เราถ่ายทำให้ชมไม่ใช่เราขายโง่เด้อพี่น้องเด้อ เพียงแต่เราอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าบางทีเราก็ปวดแข้งปวดขาเราก็เลยคลิปออกมาไม่สมบูรณ์แบบก็ขอโทษขออภัยถึงบอกว่าผิดตกอย่างไรก็ขออภัยนั่นแหละจ้ะ นี่อีกดอน จะลมไปถึงไหน มันลมมากเลยพี่น้องอะ ตอนอยู่บ้านมันไม่ลม มาถึงป่าแล้วมันลม มองไม่เห็นเลย สู้แสงตะวันดอกใหญ่ๆ อันนี้อยู่ตรงนี้ มีอีกดอกจ้า สวยๆ สภาพอากาศวันนี้เด้อจ้ะเด้อ เวลาเราถอนเห็ดมาแล้วมันจะประมาณนี้จ้ะ พอปิดคลิปก็มานั่งถอด เอ้ย นั่งตัด หนาวแล้วจ้ะเด้อ สั่นแล้วจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปค่ะ กราบขอบคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนาวจ้ะ หนาวหนาว ขอถมรากอันนี้ก่อน